มาก็ต้องไปห้องท่านสมคิดแต่เนี่ย เมื่อกี้ท่าน อ่า
ไม่ทราบไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
พลเอกประวิตรขึ้นแล้วก็ท่านอุตตมะก็ขึ้นขึ้นตาม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เหรอคะ อ๋อแล้วในเรื่องของพรรคที่จะมีการประชุมกันที่ใกล้จะเปิดสภามีอะไรยังไง
ยังอ๋อเรื่องการประชุมสภาเดี๋ยวเขาก็เตรียมการมั้งคะฝั่งสส เขาคงจะเตรียมเรื่องของพรกสามฉบับสี่ฉบับที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมตรงนี้ในเรื่อง
วันนี้เขามีประชุมกับวิป
ค่ะ
นะคะ
แล้วในเรื่องข่าวเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีข่าวว่าท่านโฆษกจะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังหลังพรกจะมีการปรับอะไรเงี้ยมีการพูดคุยกันไหมคะระยะนี้
ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะ ยังไม่เคยไม่เคยคุยกันเลยค่ะ
อืม
คุยกันแต่คุยกับท่านนายกกับท่านประวิตรก็จะคุยแต่เรื่องแก้ภัยแล้ง
ค่ะ
ท่านนายกก็จะคุยแต่เรื่องของการแก้ปัญหาโควิด เรื่องของมาตรการเยียวยาทั้งหลายอะค่ะ
ก็คือณตั้งณช่วงนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ยังค่ะ ยังค่ะ
อืมค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้ท่านโฆษกขึ้นไปเผื่อจะได้ถามท่านโฆษกว่า ท่านอุตตมะขึ้นไปคุยกับลุงป้อมเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอุตตมะ